ของประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะครูผู้สอนก็คือคุณครูปณิชยาเรืองเกตนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระทัศนศิลป์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สังเกตนะคะสู่สร้างสรรค์นะคะนี่จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่นะคะ เรามาดูตัวชี้วัดก็เหมือนเดิมนะคะตัวชี้วัดก็จะเป็นจำแนกทัศนธาตุของสิ่งต่างๆในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์โดยเน้นเรื่องเส้นสีรูปร่างรูปทรงและพื้นผิว ระบุและจัดกลุ่มของภาพตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์นั้นๆบรรยายลักษณะรูปร่างรูปทรงในงานการออกแบบสิ่งต่างๆที่มีในบ้านและโรงเรียนนะคะ อ่าต่อไปวันนี้นะคะเรามาดูในหนังสือเรียนนะคะถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ใกล้ๆตัวนะคะตอนนี้นักเรียนสามารถเปิดมาดูได้พร้อมกับ หนังสือเรียนที่คุณครูถ่ายมาจากหนังสือแบบเรียนนะคะของนักเรียนหน้าที่สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบนะคะ วันนี้ เรามาดูหน้าที่สิบแปดในเรื่องของพื้นผิวในงานปั้น นะคะนอกจากงานวาดแล้วงานปั้นที่มีมิติสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ทั้งทางตาและกายไม่ว่างานปั้นนั้นจะเป็นนูนสูงนูนต่ำหรือลอยตัวก็สามารถแสดงพื้นผิวได้ด้วยการแปะ ปะ กดนะคะหรือว่าขูดขีดเพื่อให้เกิดพื้นผิวที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะในพื้นผิวในงานปั้นนะคะในหนังสือเรียนนักเรียนสามารถดูได้ แล้วก็พื้นผิวในงานปั้นนั้นทำได้โดยใช้เครื่องมือต่างๆนะคะทั้งที่มีขายหรือว่าเครื่องมือที่ประยุกต์ขึ้นเองอย่างเช่นพวกดินสอนะคะดินสอตะปูกิ่งไม้ มีดแล้วก็ส้อมนะคะสามารถเอามาใช้เป็น วัสดุนะคะในงานปั้นเพื่อสร้างพื้นผิวได้นะคะ ต่อไป สิ่งแวดล้อมรอบๆโรงเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่าเส้นและสีในธรรมชาตินั้นล้วนมีความแตกต่างกัน นะคะผิวและสีของต้นไม้แต่ละต้น ไม่เหมือนกัน ใบไม้ก็มีสีและเส้นใบ ที่แตกต่างกันสีของผิวดินหรือพื้นผิวบนทางเดินก็ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าภาพวาดของนักเรียน ถ้าภาพวาดของนักเรียนนะคะแสดง พื้นผิวในภาพไม่ได้เลยภาพก็จะดูเรียบๆไม่น่าสนใจดังนั้น ดังนั้นนะคะ ต้องหัดสังเกตเส้นสี พื้นผิวของสิ่งต่างๆและวาดระบายสีพื้นผิวในภาพนั้นให้สมบูรณ์นะคะ อ่าต่อไปนะคะนี้จะเป็นสีในพื้นผิวนะคะที่เรา ลงสีเข้าไปนะคะทำให้ มองเห็นได้ชัดว่าพื้นผิวของภาพนะคะของสิ่งต่างๆแต่อย่างเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปสร้างความสวยด้วยสี นี้จะเป็นเรื่องของการสร้างความสวยด้วยสีนะคะ สีเป็นสิ่งสำคัญที่เราสามารถระบายได้ได้ให้ภาพนั้นมีความเหมือนจริงหรือสดใส เกินจริงด้วยเทคนิคการใช้สีต่างๆนะคะอย่างเช่นสีเทียนสีไม้สีน้ำหรือว่าสีโปสเตอร์นะคะ สีแต่ละชนิดก็จะให้ความรู้สึกและพื้นผิวที่ต่างกัน สีไม้ระบายแล้วเห็นเป็นลายเส้นนะคะสวยนี่นี่คือสีไม้นะคะระบายแล้วจะเห็นเป็นลายเส้นนะคะ สีน้ำให้ความชุ่มฉ่ำนะคะสีน้ำจะให้ความชุ่มฉ่ำและมีลีลาของรอยภูกัน ขณะที่สีเทียน สดใส นะคะอันนี้จะเป็นสีเทียนนี่จะเป็นสีน้ำนะคะ สีไม้สีน้ำสีเทียนและสีโปสเตอร์ต่อไปดูสีน้ำให้ความสดใสแล้วเมื่อระบายก็จะเห็นพื้นผิวนะคะชัดเจนส่วนสีโปสเตอร์ อันนี้สีโปสเตอร์ก็มีเนื้อนวลแต่หนักแน่นนะคะนักเรียนควรทดลองใช้สีจนรู้จักคุณสมบัติของสีแต่ละชนิด เพื่อนำประสบการณ์นั้นมาใช้ในงานทัศนศิลป์ได้นะคะ ถ้าที่บ้านของนักเรียนนะคะ โอ้กดหนึ่งมารัวๆเลยนะคะ อ่างเปา ถ้าที่บ้านนักเรียนมีสีไม้นักเรียนก็ลองวาดภาพแล้วก็ลงด้วยสีไม้มีสีเทียนด้วยก็ลงด้วยสีเทียนนะคะแล้วก็ถ้ามีสีน้ำก็ใช้สีน้ำด้วยหรือว่าสีโปสเตอร์ได้ด้วยนะคะเราลองใช้ดูหลายๆสีนะคะ อ้าววันนี้นะคะต่อไปเรามาดู วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพนะคะวันนี้ที่นักเรียนใช้นะคะวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องใช้ก็มีกระดาษ ดินสอ นะคะมีกระดาษมีดินสอมีสีเทียนหรือสีไม้นะคะ สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะหรือถ้าบางคนอาจจะอยากอยากจะใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์แต่คุณครูยังไม่สอนนะคะเพราะฉะนั้นให้เราใช้สีเทียนกับสีไม้ก่อนก็ได้นะคะ อ่าวันนี้นะคะมีสิ่งทั้งหมดเมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายไปก็คือสามเรื่องนะคะในพื้นผิวในภาพวาดของเราเนี่ย ก็จะมีเรื่องของอะไรคะเมื่อกี้เรื่องของพื้นผิวในงานปั้น สีในพื้นผิวนะคะพื้นผิวในงานปั้นนี่เราจะต้องใช้ดินน้ำมันนะคะ แล้วก็สร้างความสวยด้วยสีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูมีการบ้านที่จะให้นักเรียนทำนะคะครูมีการบ้านที่ให้นักเรียนทำเรามาดูว่ามีการบ้านอะไรคาบนี้มีการบ้านแค่เล็กๆน้อยๆแต่คาบหน้าจะมีแบบทดสอบด้วยนะคะคาบต่อไปจะเป็นคาบสุดท้ายในเรื่องของการออกแบบนะคะการออกแบบ ภาพของนักเรียนแล้วครูจะมีแบบฝึกหัดด้วยแบบทดสอบ อ้าวการบ้านคาบเรียนวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าด้วยนะคะนักเรียนลองเปิดหนังสือตัวเองนะคะ ถ้าตอนนี้นักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือเปิดไปทำหน้ายี่สิบสามถึงหน้ายี่สิบห้านะคะ หน้าที่ยี่สิบสามถึงหน้ายี่สิบห้า ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจที่ทำแบบฝึกหัดไม่รู้เรื่องนักเรียนสามารถทักมาถามคุณครูได้นะคะแต่ไม่ใช่ทักมาถามคำตอบนะคะ ทักมาถามได้นะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหน อ่านะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สองหน้าใช่ไหมคะสามหน้าค่ะลูก สามหน้านะคะ หน้ายี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะคะ สามหน้านะคะหน้ายี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะคะสามหน้า ทำเสร็จแล้วนะคะถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าสามหน้านี้เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะใต้คลิปนี้ได้เลย นะคะหน้ายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ อ๋อค่ะเอาโอเคค่ะเข้าใจแล้วนะคะใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามคุณครูอีกไหมคะจะถามอะไรถามได้เลยนะคะ คุณครูยังไม่ออกไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรจะถามถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรื่องของศิลปะเราไม่เยอะนะคะเราพูดแค่สามเรื่องนะคะแต่มันเป็นแค่อ่าทฤษฎี แล้วก็เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรคุณครูอีกไหมคะ ถ้าสงสัยอะไรนะคะถามได้นะคะมีค่ะอาสงสัยอะไรครับ อาถามมาเลยครับน้องอาเปาคนรอ ว่าไงคะวันนี้ไม่ต้องวาดภาพในกระดาษนะคะให้ทำในหนังสือนะคะหน้าที่ยี่สิบสามนี้จะให้นักเรียนสังเกตภาพ แล้วก็โยงเส้นนะคะจากภาพไปยังคำที่เกี่ยวข้อง จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสามให้โยงเส้นนะคะ ระหว่างพื้นผิวนะคะลองดูให้ดีแล้วก็หน้าที่ยี่สิบสี่ หน้ายี่สิบสี่ให้นักเรียนสังเกตภาพ มีวาดรูปไหมครับ อ่ามีวาดรูปหน้ายี่สิบห้าครับ มีวาดรูป มีวาดรูปหน้ายี่สิบห้านะครับ แต่ไม่เยอะนะคะนิดเดียวนะคะ มีวาดรูปหน้าที่ยี่สิบห้านะคะ ไม่เยอะนะคะวาดรูปหน้าที่ยี่สิบห้าวาดนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องวาดใส่กระดาษชิ้นงานนะคะวันนี้คุณครูให้ทำในหนังสือ นะคะ อ่ามีไหมคะหน้ายี่สิบสี่นี้ให้นักเรียนสังเกตภาพหกภาพ แล้วก็จัดกลุ่มภาพเป็นสามกลุ่มนะคะตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์โดยเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะคะ มันจะมีกลุ่มภาพสีเทียน กลุ่มภาพลายเส้นแล้วก็กลุ่มภาพสีน้ำนะคะ แล้วก็สุดท้ายหน้ายี่สิบห้า โอเคครับไม่ใช่ เค โอ หรือ หน้ายี่สิบห้านะคะให้นักเรียนเติมคำตอบแล้วก็ออกแบบสิ่งของตามจินตนาการนะคะนี้ เอาให้ทำหน้ายี่สิบห้าด้วยนะคะ อ่าวันนี้นะคะ คุณครูก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณครูก็ขอจบการ เรียนนะคะไลฟ์สดนะคะในเรื่องของ เรื่องของอะไรบ้างคะเมื่อกี้ สามเรื่องในเรื่องของพื้นผิวในงานปั้นสีในพื้นผิวแล้วก็สร้างความสวยด้วยสีนะคะสามเรื่องนี้คาบหน้าเราจะมีให้ออกแบบนักเรียนต้อง มีอุปกรณ์นะคะนักเรียนจะต้องวาดภาพด้วยนะคะสัปดาห์หน้านะคาบหน้านะคะคาบต่อไป จะมีวาดภาพด้วยใส่กระดาษนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณครูก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด นะคะเดี๋ยวนักเรียนปิดไลฟ์เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปส่งมาในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจสู้ๆตั้งใจทำงานที่ครูสั่งนะคะ อ่านักเรียนทุกคนสู้ๆตั้งใจทำงานที่คุณครูสั่งนะคะ เราจะเจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะ